โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เกม Minecraft อีกเช่นเคยอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด ซึ่งผมก็ได้ไปเป็นเวอร์ชันมาแล้วเป็นเวอร์ชัน1 จุด คือเวอร์ชันใหม่นะเดี๋ยว ซึ่งมันก็มา ถือของแบบสองมือได้ ซึ่งถือของแบบสองมือได้นั่นเอง ใช่แล้ว โอเค เอากระจกทิ้งไว้ ก็อีกเช่นเคยครับผม แบบ ไม่มีใคร มาเล่นด้วยนะ โอเคแล้วอาหารใหญ่เนี่ย ถือนี่ไปด้วย โอเคอาหารนี่กินได้ไหม ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะเหมือนกับตัวเกมในคอมนั่นเองโอ้ถือว่าดีนะ ใช่มันถือว่าดี แต่ข้อเสียดายนั่นคือหัวเราไม่ขยับนั่นเองนะครับ โอเคซึ่ง part เดียวจะมาสร้างหอประภาคารกันแล้วนั่ง แล้วก็เกมเมอร์เกมมาสร้างทิ้งไว้ นั่นเองนะครับผมชุบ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  ชุบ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 เดี๋ยวเราไปเอาออกดีกว่า จะหิวไปไหนฮะ โอเคก็จะเหมือนในคอมขึ้นก็เป็นอะไรที่แบบดีมากเลยในการ อัปเดต โอเคใส่ปีก นี่คือที่โดดท้อแล้ว ข้ารู้สึกว่ามันจะ สูงกว่าเดิมนะเพื่อนชุบ ซึ่งเราตายแล้วก็ยังมีนี่อยู่ อ่ะ แต่ว่าต้องวางมาอีกแล้วไม่ซาร่าโอ้ เราต้องรอพวกนั้นเผาก่อน โอ้อันนี้หยับยากมาก เราต้องการทำนี้ครับผม โอเค ชุบ เดี๋ยวนะ ซึ่งนี่ผมก็ได้แบบเศษมาไม่ใช่ ไม่ได้เศษดิไปหามานะตั้งแต่มังกรผมก็ให้เพื่อนผมทำเอา โอเคซึ่งการอัปเดตนี้ก็น่าจะมีเตียงนี้ด้วย การนี่ครับผมก็จะเหมือนเดิมนะ ซึ่งเราจะไปหา ไอ้อ้าว ซึ่งผมก็พูดแบบดังๆไม่ได้ด้วย โอเค พูดดังๆไม่ได้ก็ใจ ขออาหารแล้วกันนะเพื่อน โอเค ซึ่งเราจะขี่ม้าไปหาของกัน หาเลย พี่เฟอร์เอ้ยพี่โบ๊ท ชุดเราจะไปป่านกกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสร้างฟาร์มมินี่เฮ้ย ฟาร์ม อะไรวะ <laughs> ลืม เฮ้ยแล้วก็มีแบบ เราลืมกันบ้างอะเนาะ เก็บไม่ได้ด้วย โอเคมา เวอร์ชันนี้ก็ ผมก็หาลิงก์ไม่เจอนะครับผม รู้ทุกคนคงอาจจะหลงแล้ว จริงไหมหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงก็อย่าลืมกดไลค์ทวีไม่ใช่ครับผม ซึ่งผมจะ stream ที่บ้านเพื่อนกันนะเพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวมันก็แบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วไม้โอ๊กมันมีแค่นี้หรือไง โอ้ป่าโน้มี ไอ้ต้นนี้ ไม่อยากตัดนะ ก็เป็นเราไม่ได้นักทำลายป่านะครับผม โอเคก็ได้มาเยอะ อันนี้ไปกลับบ้าน เราจะมาสร้างกัน ซึ่งเราจะสร้าง ตรงไหนดีเอ่ยชึบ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  ตรงนี้เลย เรามาสร้างตรงนี้โอเคตรงที่ผมปักทรายนี่แหละ โอเคนะ เออ โอเคไม่มีอะไรชึบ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  นี่คือการบั๊กของมัน บั๊กอะไรเนี่ยมันบั๊กครับผม ไม่ต้องห่วงครับมันบั๊กครับ ซึ่งเป็นอะไรที่บั๊กโคตรเยอะเลยเนี่ยโอ้โหของในตัว ตึงไอ้ขาวลูกพ่อวันนี้ เราต้องแบบ <coughs> ซึ่งเราจะต้องแบบทำให้มันแบบไม่บั๊กนั่นเอง ในการนอนในบนเตียง นี่คือเอฟเฟกต์ใหม่นะครับผม เออที่หายบั๊กยัง มาตรงนี้ก็บั๊ก มันยังไม่หายบั๊กทีเหรอฮะ อ้าว หายบั๊กเลยครับคุณผู้ชม แล้ว เรือ อ้าวอุตส่าห์ครับ โอ้ย ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็ไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์นะครับผม ผมก็โหลดเวอร์ชันแบบสมบูรณ์มาแล้วกันเนาะ เวอร์ชันนี้แม่งบั๊กบ่อย ชิบหาย บั๊กโคตรบ่อยเลย คืออะไรเหรอครับผม ก็บล็อกผมหายอะดิ โอเคใส่ เก็บของก่อนดีกว่า มากันแล้วก็มีอย่างนี้ชุบ เก็บไว้ โอเค เพื่อนผมก็จะมีแบบมีระเบียบวินัย you know you know โอเค วางไว้ ตึบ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  โอเค ชึบ ชึบ ซึ่ง part นี้เราก็จะมาสร้างนี่ ผมว่ามันจะใช้เวลาสัก กี่ part ได้ล่ะ ในการสร้างแบบนี้เนี่ย ซึ่งผมไปเจอของเพื่อนมาแล้วก็ตกอยู่ที่โคตรไกลอ่ะ ไปเราไปสร้างกันดีกว่า ซึ่งวิธีการสร้างเราต้องฆ่าแกะก่อนครับผม อาหารนะเอ้ย เอฟเฟกต์ใหม่ อ๋อ ตกใจ เอาออก ใส่ได้แค่นี้เหรอ ซึ่งตรงนี้เราเป็นฐานเนาะ เดี๋ยวการสร้างอันนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวนะ 3 อันครับ 1 2 3ครับผม ก็ตามด้วยบล็อกไม้ แล้วก็บล็อกไม้อีกข้างหนึ่งครับผม ใช่นี่ก่อน ก็จำไม่ได้ ไม่ใช่อย่างเงี้ย โอเค แอคมา ไม่ใช่อย่างนี้นอน เดี๋ยวนะ ซึ่งว่า รายการสร้างนี่ก็คือ2 part นะครับผม โอ้ผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลยอะ โอเค ชุบ แล้วก็ผมอาจจะสร้างไว้แล้วก็ได้ โอเค อันนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็สร้างมากับของ VVF เว็บคุงนะครับผม เพราะว่าอันนี้ของเขามันดูสวย ก็เอามาใช้ซะ ก็ดูสวยจริงๆนะ โอเค โอเคนะชึบ โอเค ชึบทึบ ทึบ ทึบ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 นินจาฮาโตริครับผม ทำไมถึงพี่ถึงไม่ stream ครับผมเพราะว่า stream ไม่ได้กับเน็ตผมมัน I have the card ชึบ โอเค part นี้ก็ใช้เวลาประมาณ2โอเคนะชึบทึบ ชึบ ซึ่งเราจะมาสร้าง3ชั้นนะครับผม โอเคโอ้จะ อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยสวยเนี่ยเอา มันไม่ค่อยสวยเอาออก เราจะสร้างแนวของเราเองนะครับอย่างนี้ โอเค ซึ่งผมก็จะสร้างรออีก1ชั้นแล้วกันนะ ว่าถ้า2-3ชั้นเนี่ยมันน่าจะ แบบกินเวลาในการอัดคลิปเยอะเลย โอเคเอาออกเอาออกเอาไว้หมด นี่คงจะดูไม่สวย ก็สร้างแค่หอเฉยๆแบบที่แบบดูวิวอะไรประมาณนั้น แต่ ประมาณไม่สูงเท่าไอ้ แป๊บหนึ่ง โอเค ชึบตึบตึบชึบ ก็ต้องมาแก้ เรื่อยๆ โอ้ ซาร่าถือนี่ดีกว่า มันจะง่ายกว่าเยอะ โอเค สำหรับใครที่จะโหลดก็ไปหาลิงก์เอาดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ค่อยทิ้งลิงก์ให้แล้วกันเนาะ โอเค เอาไว้อะไรนะ โอเค 1 2 3 นี่ก็ โอเค เหลือไม่กี่อันละ โอเคเราจะได้มา ต้องการอันนี้ก็พุบชุบ ดูสีชุดเหรอ นี่ซาร่ามันมีคุ้มนะเฮ้ย ชึบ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  โอเค มาสร้างต่อดีกว่า ตึบตึบตึบโอเค เราต้องสร้างอีกชั้นนึงเลยตึบตึบตึบ อย่างนี้เสร็จแล้ว โอเคแล้วก็เข้าไปกับผม ก็ตัดตรงนี้ออก นี่ตรงทางครับผมจะขึ้นไป ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ก็1 2 3 1 2 3โอ้ไม่พอ1 2โอ้ย เราเดินไปตัดใช่ไหมฮะ มันไกลนะไอ้สอง โอ้ ซึ่งตัวเกมนี้มันก็เนี่ยนะ อ๋อเหมืองเพื่อนผมเอง มันบอกมันมีเพชร โอเคเดี๋ยว ตีจุ๊บ ขุดลึกจัง โอเคลงไป ลึกมาก โอ้ขุดถึงเวกล็อกเลย ทางนี้ บอกมีเพชรนะ บอกมีเพชรอ้อหลอก ไม่ถึงแฮะ แล้วไม่ต้องกลัวกับผมเรามีเกาะที่สามารถไต่ได้ ไปขึ้น โอเค โอ้จุ๊บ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  โอเคเก็บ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  มีฐานนะ ตุ๊บตุ๊บอีกไกลครับผม อ้าว ผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยSubscribe กันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆขอบคุณที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ